Well, you turned on me, you bet I felt it. I tried to be juice hot that I'm melting. But tried to the cry, and I'm trying to get back. With all the good turn run out, I be giving in my best. This and nothing gonna stop me but divine intervention. Break again, again, my turn to win some or learn some, but I won't hesitate no more, no more.
จะพามาเที่ยวนะคะ จริงๆ พามาเรียนค่ะ
จริงๆพามาเรียนค่ะ
พร้อมไหม พร้อมนะคะ อ่า ใครเนี่ย จะบอกว่าอันนี้มันไม่อร่อย อ๋อ จริงเหรอ ไม่ได้กินหรือยัง กินแล้วไม่อร่อย อืม
ถ้าวันหลังมาก็แบบแค่มากินกาแฟ เฮ้ย 550 ได้ผ้าพันคอไซส์นี้เลยเหรอคะ สุดยอดเลยอ่ะ
ที่เราพับมันจะไม่โดน เลือกเอา
ให้คุณมาทำ เคยทำแล้วมันสนุกดีนะ
ทำอะไรคะ ผ้านี้ใช้ทำอะไรได้บ้าง ผูกผม เช็ดหน้าใช่ไหมคะ อ๋อ ไม่ใช่ของคุณยาย เฮียจะหัวซะแล้วเนาะ มือน่ะติ โปไม่โปไม่โป แคนดิดแคนดิด ไปเลย ไปเลย Candid อยู่ candid
ได้ทุนละ นี่
แม่มาแล้วทุกคนถูกสองเด้งสองเด้ง
เอานากิเลย
อันนี้เท่าไหร่
เลิศ
ห้า
ดูดวงอันนี้เขาเรียกไพ่ยิปซีลูก
อะไรนะแพร เอาแล้วแพรเขามาทำลายสมาธิคุณยายเนี่ย
เมนบอก
พี่แตมมิลินจะยังรักพี่แตมอยู่ไหม มิลินชอบเป็นให้พี่เป็นเด็กเอ็นไม่ใช่หรอ เป็นเด็กเอ็น หมอคะหนูเป็นเด็กเอ็นพี่แต่หนูยังไม่ได้เอ็นเลย มิลินมีท่าเอ็นให้พี่ไหม น่ารัก ดังๆ ไป แล้วพี่ก็ที่น้องไปให้น้องเป็นใครจะมีน้ำตา จะซื้อให้ได้ตลอดมาวาสนา
โอ้สุดยอดเลยลูก
แล้วก็บ่ค่อยมีผู้ใด
สาวไม่เคยทำให้แม่ผิดหวังนะคะเลย ห้าคนนะคะเนี่ย